ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Elden Ring กันอีกแล้ว Insert Insert เดี๋ยวผมว่าผมจะมาสำรวจที่นี่ต่อแล้วก็มาปราบบอสโอเคแต่ก่อนอื่นขอไป ลาดานหน่อยแล้วกัน บังเอิญไปเห็นใน YouTube Short มานะผมว่ามันมีดันเจียนใน ตรงที่สู้ลาดานผมก็เลยอ่ะไหนลองมาดูหน่อยแล้วกัน โอเค น่าจะเป็นแถวนี้แหละมั้งดันเจียนลับเหรอ มา เราจะเข้าไปดูกันว่ามันมีอะไร โอ้ กูยืนอยู่เฉยๆก็โดนเหรอเนี่ย อะไร แม่งหายตัวได้ด้วย แม่งอะไรนักหนา อะไรฮะ What เถื่อน ขอ เดี๋ยว บันไดขาดนะเกือบตกแล้วเมื่อกี้ มีอะไรอ่ะที่นี่ บันไดขาดอีกแล้ว เอ้ยคันโยกว่าตรงนั้น จะขึ้นไปยังไงวะ คือวิ่งไปเร็วๆแล้วก็ฟาดแม่งเลย แล้วกัน นี่แน่เจอแบบเกสึกะเทนชูเกสึกะเทนชู นี่ ติดน้ำแข็งเข้าไป บัฟเพิ่มอีก แต่มันหมด อะไร นักหนา มึงอะ โอ้หมด sorry ล่วงลงไปซะ โอเคปลอดภัยละ ในที่สุดก็ได้โยกคันโยกสักที โอเคไปสู้บอสกัน ประตูเปิดแล้วครับ โดดลงไป แล้วก็วิ่งมันเข้าไป ให้ถึงประตูแล้วนะ มาวะ ถามว่าต้อง เหมือนมีคนจะตามมานะ ขอบัฟก่อนเลยแล้วกัน โอเค แล้วก็เอา อัศวินรัตติกาลไปกิน โอ้โหไอเวนเอ๋ย เจอใครไม่เจอ โอ้โห แล้วแม่งมันหลบได้นะ เหมือนจะหลบ แต่เราไม่สนนะเรายิงอย่างเดียว เอ้ย ทำไมชาร์จนานจังวะถอยก่อน โอ้โหเกือบตายถ้าไม่บัฟมานี่คงตายแล้ว โอเคเพิ่มให้หมด เฮ้ยมันจะระเบิดนะรู้สึก โอเค เรารอจี อีกรอบ นี่ โคตรแรงบอกเลย เหมือนจะต้องหลบ ไอ้เหี้ยงงเป้าโอ้โห โผล่ขึ้นมา ไอ้ฝัด ไอ้ฝัดเอ้ย เจอแบบจี่เข้าไปโอ้โหรุนแรงมาก มันอะรุนแรงมากเลย เอ้ย ดีนะมันกัดไม่โดน หลบมาก่อน เราต้องอัญเชิญละเอ้ยเดี๋ยวเปิดตะเกียงทำไมเนี่ย เดี๋ยวจะจนมุมเอาได้นะมาเก็บโซเนี่ย เฮ้ยหลบได้เว้ย ได้ยินนะได้ยินอยู่นะ โอ้โห เอาไปกินเลย หญิงร่างทรง องคุลี เอาไป เฮ้ยไม่โดนด้วย แล้วยังไงเหมือนจะทุบ เหมือนจะทุบแล้วยังไงก่อนครับเดี๋ยวยิงรัวๆเข้าไป แสบคันไหม ยังไงเหมือนจะระเบิด อุ้ย เสียวเว้ย ยิงเข้าไปอีกอะแบบอัดเน้นๆอัดเน้นๆอัดเน้นๆเหมือนจะหมดนะเกือบโดนโอ้กูโดนละ มาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ ดื่มก่อนขอดื่มก่อน หลบก่อนหลบก่อน เหี้ยล็อกเป้าแม่งโอ้โหดีนะไม่โดน เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นไอ้หนู เดี๋ยวโดนจี่แน่มึงอะอยู่เฉยๆนะอยู่นิ่งๆให้หมอฉีดหน่อย เหมือนจะตายแล้วนะ ลาก่อน เฮ้ย เกือบไปแล้ว เย่ อุ้ย โอเกอร์อัศวินเดี๋ยวเรากลับมาที่ฟารูมเฮ้ยใช่ว่ะตรงนี้ว่ะ เหมือนจะเป็นตรงนี้นะ โอเค เราจะเจอกับ ไอ้ม้าที่โคตรโหดตรงนี้หนึ่งตัว ดาบใหญ่ปะล่ะ ดาบใหญ่อัดมันเลยไม่ดีกว่า safe safe ดีกว่าผมเล่นเวทดีกว่า ใช้เวทสู้มันดีกว่า โอเค มึงโดนมึงโดนกูแน่กูบอกให้ มึงโดนแบบโดนกูจี่แน่แบบจี่ระยะเผาขน ไม่ต้องทำอะไรกันพอดีแบบโดนเข้าไปโดนเข้าไปจะทุบเหรอไม่ทุบไม่ทุบเว้ย <laughs> โอเค ไปรีพรแป๊บเพราะเราต้องไปสู้ด้านหน้า จะสู้ไหวไหมนะตัวเรา อันตัวเรานั้นมีตัวอัญเชิญอะไรเท่ๆบ้างวะ ผมอยากอัพ ไอตัวอัญเชิญอีกอะ อันนี้แม่งก็น่าเล่นมากเลยอะ ทหารร่างอัญเชิญลาดานเนี่ย ผมมีดอกไม้ครบปะวะผมคิดว่า ทิชีก็น่าจะไหวนะ สำหรับไอตัวด้านหน้าเนี่ย นี่ไง อัญเชิญเลยแล้วกัน ดื่ม เจ้าผู้ใกล้ชะตามรณะ ใครกันแน่ เฮ้ยดื่มอยู่ใจเย็น ไอ้หนู โอ้ยกะจะจี่ไม่ทันได้จี่เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กระตือมันแบบปกตินั่นแหละ หลบออกมา หลบออกมาโอ้โห แล้วเราโดนโคตรแรง โอเคเขาเปลี่ยนเป็นเฟส2ครับ กะจะจี่แต่มันวิ่งเข้ามาไวมาก มรณะเอ่ย อันนี้ไม่ต้องพากนี่หว่า ตอนนี้เขาปลดปล่อยรูนมรณะแล้วครับเขาก็จะกลายเป็นเฟส2ซึ่งเป็นเฟส2ที่โคตรเท่ ดูสิ โอ้ว่าชุดเกราะอย่างเท่ขอเลยแล้วกันนะ ชุดเกราะนายเนี่ย เท่จัด โคตรเดือด โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยกู โอ้โหเอ้ย ทำไมผมชอบดื่มตอนที่มันจะโจมตีตลอดเลยนะไม่เข้าใจตัวเองเลยวะอยู่ไหนขวด เดี๋ยวขอจังหวะนิ่งๆนี่ปะนิ่งปะเหมือนจะนิ่งนะ เหมือนจะนิ่งอยู่นะ จังหวะนิ่งๆโอ้ยนิ่งก็ยี่แล้ว กูโดนอีกแล้วสึกสักสึกสักแล้ว นี่ไงสึกสักสึกสักนั่นกูว่าแล้ว แค่ผมอยากอัพซัมมอนอีกว่ะ ที่ชีมันก็เก่งแหละ สู้กับไอ้ตัวนั้นอ่ะ มัน ต่างคนต่างตัดเลือดมันก็ดีอยู่นะ เอ้า เดี๋ยว อ๋อที่นี่มันเกิดไฟไหม้แล้วนี่ว่ะ
Take a look around.
ดูเถิด ตัวกลมมอดไหม้แล้ว
The round table, I don't blame you.
ข้า ไม่คิดจะตำหนิท่านหรอกนะ
Continue as before,
ข้าจะทำงานประสานวิญญาณต่อไป
which is why I need your help
ดังนั้นขอร้องท่าน เถิด
persuading Master Hewk
ช่วยเกลี้ยกล่อมท่านฮิวที
So knotted in this place.
เขา ผูกพันกับโต๊ะกลมมากเกิน ไป
I won't he stays here.
ที่นี่ต่อ ไปเขาจะแหลกสลาย
His shackles are broken.
โซ่ตัวนักโทษพัง
He's a free man now.
ท่านฮิวเป็น อิสระแล้ว
It's high time he put the round table behind him.
ข้าอยาก ให้เขาออกห่างจากโต๊ะกลมนี้ ยังไม่ได้ไปแลกของยักษ์เพลิงของอะไรเลยนี่หว่า มันน่าจะเอา ไอ้พวกนี้ไปแลกเป็นรูนได้เนาะ อยู่ไหนวะ ไหนๆก็มาแล้วขอมาดูความเปลี่ยนแปลงของโต๊ะกลมหน่อยแล้วกันรู้สึกเหมือนจะมอดไหม้ไปละ แต่คงไม่มีธุระกับเจ้าอีกแล้ว ข้าคือหญิงร่างทรงองคุลี ข้าจะรออยู่ที่นี่จนกว่าการสื่อสารจะจบลง จนกว่าท่านองคุลีจะมีองค์การอีกครั้ง เจ้าไปทำสิ่งที่เจ้าคิดว่าถูกต้องให้สำเร็จก็พอ เอาละ ส่งไปได้แล้ว ไม่ รับใช้เลย ช่างไร้ปราณีเสียจริง โอเค ต้องรับใช้เราก่อน ใจเย็น โอ้โห อะไรวะ เหมือนเป็นแส้นะ เปียแดงเหรอ ของยักษ์เพลิง เอาเวทมาก่อนแล้วกัน แรกๆมาก่อน ดูก่อนเฟียน่าจะไปแล้วปะ เฟียไปแล้วจริงๆด้วย เอาไม่ใช่ห้องผู้เสพอาจมเหรอ กระดิ่งของดีใครวะเนี่ย โอ้โห แล้วทำไมดีถึงตายอ่ะ โดนใครฆ่าวะ ประตูนี้ยังไงกันแน่เนี่ย ตายแล้วว่ะ ได้ชุดเกราะเขามาด้วย ได้ถึงขั้นไหนก็ไม่รู้นะเนี่ย อัพมาก่อน โอ้ขาดขั้น4 <sighs> ไม่ได้ครับ ไม่ได้ เราไว้ที่หลังแล้วกันนะงั้นน่ะ ไปสู้ไอ้ตัวนั้นก่อน มา ดื่ม แล้วมันจะวิ่งเข้ามา อ๋อ ทีนี้แม่งเสือก ไม่วิ่งเข้ามา งั้นอัญเชิญก่อนเลยแล้วกัน เตรียมชาร์จ จีเข้าไป หลบมาก่อน เดี๋ยวมันซึกซัก ซึกซักซึกซักซึกซัก หลบมาก่อน มันซึกซักเก่งวะ อันตราย ตัวเนี้ย โห เท่จัด มันมาซึกซักเลย หลบลงมา เดี๋ยวตก อยู่กลางๆไว้ดีกว่า เฮ้ยจ่าเดี๋ยวมันศึกซักม้วนตัว ปั๊บ สึกกระซัก แล้วกูโดนได้ไง ดื่ม ดื่มให้หมด ตดให้ดื่ม โอ๊ย โอ้โห มึงเล่นโอ้โห แล้วแม่งกูเสียบัฟไปฟรีๆเลย ต้องมาหลบมึงเนี่ย แม่งเอ้ย โอ้บัฟกูหายหมด ทำอะไรก็ทำไป เวน ปลาอยู่นั่นแหละหินเนี่ย โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย เรนนัก อะไรนักหนาวะ เอ้า ทิชีกูเป็นอะไรเนี่ย นอนพังงาบพังงาบอยู่เลย โอ้ย หนีก่อน เดี๋ยวโดนศึกสักศึกสัก มึงต้องเป็นคนยังไงเนี่ย เอ้า ติดอะไรเนี่ย มาน้ำหมด กว่าจะตาย ผู้มัวหมองเหตุใดเจ้าถึงทวินหาชะตามรณะเพื่อเข็นฆ่าสิ่งใด โอ้โห ความทรงจำของดาบทมิฬ
The rune of death is unbound. And the lands between are shrouded by death's dark fate. But the flames will also burn the impenetrable thorns. Farewell it is then. You'll be Elden Lord yet.
Yeah.
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold.